ต่อไปนะคะข้อ D ค่ะ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จ เป็นจริงหรือเท็จนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลย ระบบสมการเชิงเส้นที่มีจำนวนตัวแปร จะ จำนวนสมการจะมีผลเฉลยเดียวเสมอ สมการเชิงเส้นที่มีตัวแปรเดียวจะเป็นเท่ากับ ตอบได้เลยค่ะว่าเป็นเท็จแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ สมการนี้จะมี ผลเฉลยเดียวก็เป็นได้ค่ะ มีผลเฉลยเดียวเป็นได้นะคะ หรืออาจจะ มีหลายผลเฉลย มีหลายผลเฉลย คือผลเฉลยเป็นอนันต์นั่นเองค่ะ ก็เป็นได้ และ มี อาจไม่มีผลเฉลยเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า มีผลเฉลยเดียวเสมอนั้น เป็นเท็จแน่นอนค่ะ ข้อนี้จึงตอบเท็จค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้า A เป็นเมทริกซ์ตามแถวขั้นบันไดแล้วเมทริกซ์ AB เป็นเมทริกซ์ขั้นบันไดตามแถว เรามาดูก่อนเลยนะคะว่า ถ้า A เรามาดูว่าถ้า A เป็นเมทริกซ์บันไดตามแถวขั้นบันได เป็นขั้นบันไดตามแถวนี่คือ A ใช่ไหมคะ แล้วไอตัวเนี้ย ก็จับมาอยู่ในรูป A B อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ A ตัวเดียวกัน A ตัวเดียวกันมีขั้นบันไดตามแถวมาอยู่ก่อนแล้วใส่ B เพิ่มเข้าไป นี่คือ A นี่คือ B ที่เพิ่มมาใหม่ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเวลาเราหา ขั้นบันไดตามแถวหรือตามแถวลดรูปเรามักจะดูเฉพาะส่วน A ส่วนเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าข้อนี้เป็นจริงค่ะ ขั้นบันไดตามแถวและถ้า A เป็น AB แล้วก็จะเป็นขั้นบันไดตามแถวเช่นเดียวกันค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ถ้า เมทริกซ์ AB และ AC เป็นเมทริกซ์แต่งเติมของระบบสอดคล้อง2ระบบ ที่มี เมทริกซ์สัมประสิทธิ์ตัวเดียวกันแล้ว A เมทริกซ์ AB บวก C เป็นเมทริกซ์แต่งเติมของระบบสอดคล้อง ข้อนี้ตอบได้เลยค่ะว่าจริง เพราะอะไร A B และ AC นะคะ ก็เป็นเมทริกซ์ใช่ไหมคะ ส่วน A นี่คือเมทริกซ์ตัวเดียวกัน เป็นของระบบ2ระบบนะคะ แล้วก็มี A ซึ่งเป็น B บวก C นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ตัวเดียวกันเช่นกัน จึงทำให้เมทริกซ์แต่งเติมของระบบ2ระบบนี้สอดคล้องค่ะ ถือว่าเป็นจริงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือถามว่า T R ทั้งหมดวงเล็บ A บวกลบ B เท่ากับ TR A ลบ TRB เมื่อ A และ B เป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีมิติเดียวกัน ที่มีมิติเดียวกันหมายความว่าอะไรคะ มิติ 2 คูณ 2 อยู่กับมิติ 2 คูณ 2 หรือ 3 คูณ 3 4 คูณ 4 หรือ 4 คูณ 4 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นมิติจัตุรัสที่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง ถ้าคำนวณตามกฎหลักง่ายๆของคณิตศาสตร์นะคะ TR คูณอยู่กับ A ลบ B ก็จะเท่ากับ TR A ลบ TR B ก็ตัวนี้ลงมาก็จะถ้าคูณเข้านะคะ ก็จะได้ว่า TR ลบ A แล้วก็ TR อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมิติเดียวกัน ถือเป็นมิติเดียวกันนะคะ ถือว่าข้อนี้ตอบจริงค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คือข้อที่ 5 เลย ข้อสุดท้ายของข้อ D ด็อก ก็คือ A บวก B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง เมื่อ A และ B เป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีมิติเดียวกัน เรามาลองแสดงโจทย์ข้อนี้นะคะ A ลอกโจทย์มาก่อนเลย A บวก B ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองค่ะ เราจะมาลองพิจารณาสองค่านี้กัน โดยการพิจารณาของเรานะคะ เราจะหาค่า a บวก b กำลังสองนี้ดู ว่าจริงๆแล้วค่านี้ได้ค่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือโดยที่ A ในจริงๆแล้วนี่คือรูปการคูณสัมบูรณ์ใช่ไหมคะ เป็น A บวก B แล้วก็ A บวก B อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้รูปนี้มา แล้วก็ได้รูปนี้มาแล้ว ถ้าเราเอา A และ B มาคูณเข้ามันก็จะเป็นในรูปนี้ค่ะ A บวก คูณด้านขวาก็ใส่ด้านขวาทั้งสองข้างนะคะ เมทริกซ์ไม่มีการย้ายที่นะคะ ก็จะเป็น a กำลังสองบวก b a บวก ab บวก b กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูรูปนี้แล้วจะเปรียบเทียบกันได้ว่าตัวนี้แม้จะมีหน้าตาที่คล้ายกัน แต่หน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เท่ากับแน่นอนค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเมทริกซ์นั้นไม่สามารถสลับที่การคูณได้ค่ะ ข้อนี้จึงถือว่าเป็นเท็จค่ะ